สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยของฤดูร้อนค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศ แล้วก็การแต่งกายในฤดูร้อน แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ในฤดูร้อนกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการคลายร้อนง่าย ๆ ที่เด็กๆสามารถทำได้ที่บ้านเลยค่ะ และก็สถานที่ท่องเที่ยวในฤดูร้อนกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีคลายร้อนค่ะ ข้อ 1 ค่ะ ทานไอศครีมหรือว่าน้ำแข็งใสค่ะ เพราะว่าไอศครีมหรือน้ำแข็งใสนะคะ มีความเย็นใช่ไหมคะทำให้เรารู้สึกคลายร้อนได้เหมือนกันค่ะเด็กๆ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ ดื่มน้ำมากๆค่ะ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนนะคะ เหงื่อของเราก็จะออกเยอะนะคะทำให้ร่างกายของเราขาดน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆควรจะดื่มน้ำมากๆนะคะ เพื่อเข้าไปทดแทนเหงื่อของเราที่เสียไปค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ เล่นน้ำคลายร้อนค่ะ อย่างเช่นนะคะ ไปเที่ยวทะเลนะคะ หรือว่าเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำหรือง่าย ๆ เลยค่ะเด็กๆ เล่นน้ำในกระมังที่บ้านของเราได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์นะคะ ก็จะทำให้เราเย็นสบายค่ะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟฟ้าก็ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ก็คือเปิดพัดลมค่ะ พัดลมก็จะช่วยให้เราคลายร้อนได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในฤดูร้อนนะคะ ว่าเราควรจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีค่ะ 1เลยค่ะเด็กๆก็คือทะเลค่ะ 2 ค่ะสวนน้ำค่ะ 3 ค่ะน้ำตกค่ะ และ 4 ค่ะล่องแพนั่นเองค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำถ้าเราได้เล่นน้ำนะคะ เราก็จะรู้สึกคลายร้อนได้นะคะ แต่เวลาเล่นน้ำนะคะ เราควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆรู้วิธีการคลายร้อนแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนำสิ่งที่คุณครูสอนในวันนี้นะคะ ไปปฏิบัติด้วยนะคะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากเรื่องการดูแลตนเองในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ นั่นก็คือหมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะคะ และถ้าเด็กๆต้องออกไปข้างนอกนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตนเองค่ะ วันนี้คุณครูออยนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ